สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยน จาก จากการเขียนรูปนะ มาดูรถจักรยานกันหน่อย นะฮะ ช่วงนี้ต้องขยันออกกำลังกายหน่อยนะครับ โควิดโควิดต้อง รักษาปอดหน่อย คันนี้เป็น เสือภูเขา แต่งแนวทัวริงนะครับเป็นอารยา รถญี่ปุ่น รถมือสองนะครับผมซื้อมามือสอง ก็ สั่งให้เพื่อน ที่อยู่นนทบุรีประกอบให้ ก็ซื้อนู่นซื้อนี่ไปประมาณ ร่วมหมื่นห้านะคันนี้ อันที่จริง เคยเคยดูในเพจรถ จักรยานทัวริงมือสองนี่มัน สวยๆสวยๆเลยนะฮะมีครบมีกระเป๋าหลังมี กระเป๋าหน้ามี บังโคลน ขายหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกก็มี สวยๆเลย เสียดายมากฮะแต่ว่า ทำคันนี้ไปแล้วก็ ก็เอาคันนี้นะ ผมว่ามันก็โอเคดี ปั่นนิ่มมากนะอารยานี่ผมก็ ลองปั่นดูแล้ว เห็นเขา พวกทัวริงชอบ ดูใน YouTube อะชอบพูดถึงอารยาอารยาเราก็เลยเอ้ย ลองมั่งนะ พอลองแล้วโอเคเลย เพิ่งจะรู้ว่ามัน เออมันดี ทำไมคนชอบเอามาทำทัวริงนะ ปั่นมันนิ่มออกแรงไม่เยอะฮะแต่มันรถมันจะไหลไปเรื่อยๆ ผมเคยปั่นวันหนึ่ง แปดสิบโล ปั่นไปเที่ยว โอเคฮะโอเคคันนี้ ไปไกลๆหลายหนละ นี่จะลองปัด ปั่น กับ นครสวรรค์ดูไม่รู้จะจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ซ้อมก่อน เอาให้พร้อมก่อน เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะฮะ อันนี้เป็น ดิโอเล่ หน้าสาม หลังเก้า สภาพก็ ก็โอเคฮะ ปั่นได้อีกหลายสิบปีอยู่มั้ง คิดว่านะ ส่วนบางโคลนนี่ผม จับเอาของเก่ามาทำมาแต่งใหม่ แต่งเองนะ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ ก็เลย เออมันมีของเก่าอยู่ก็เลยจับมาลองใส่ดู ก็โอเค เดี๋ยวมีตังค์ค่อยว่ากันใหม่ เป่าหลังนี่ก็สั่งทาง Lazada นะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูคันที่ คันต่อไป ก็เป็นรถพับ ผม เอามาแต่งเล่นๆไว้ไปตลาดนัด ซื้อของซื้ออะไรนะคันนี้ ซื้อมา สองพันห้าร้อย ก็มีอีก สามสี่คันนะ ซื้อให้ลูกชายมั่งให้เมียมั่ง อ๋อไม่ยอมขับกัน ไม่ยอมปั่น ก็เลยเอามาปั่นเอง ก็มาดูเสือหมอบ คันต่อไปนะเสือหมอบ นี่ก็ซื้อมือสองมาเหมือนกัน ผม มีงบน้อยผมก็เลยเล่นรถมือสอง คันนี้เป็น Specialized ตอนซื้อมามัน แปด speed นะ แล้วผมก็มายก ชุดขับใหม่เป็น Tiagra สิบ speed โอเคแล้วครับคันนี้ ปั่น ออกกำลังกาย พอได้นะ ผมว่ามัน ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นอ่ะ ก่อนผมอ้วนมากเลย ตอนนี้ลดลงมาเหลือหกสิบ จากหกสิบเจ็ด หกสิบแปดโล ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออสุขภาพเราดีขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวว่างๆจะมา รีวิว รายละเอียดให้ดูอีกนิดอีกสักครั้งหนึ่ง เพิ่งหัดทำ YouTube ครั้งแรกฮะ โอเคครับ